สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนมค่ะ
เราแต่งเป็นอะไรเอ่ย
แต่งเป็นคาเรนจังค่ะ จากเกมอุมามุสุเมะพริตตี้ดาบี้ค่ะ
อันนี้ค่าใช้จ่ายในการแต่งตัวนี่เท่าไหร่
อันนี้หนูใช้บริการ Cosplay for Rent ค่ะก็เลย
อ่า
cost มันจะน้อยลงมาหน่อย
มันคืออะไรฮะ
เป็นบริการเช่าชุดใช
เหมือนเราเช่า อ๋อเช่ามา
่ค่ะ ใช่
ถ้าเช่าแบบนี้เขามีให้เราเลือกตัวเลยไหม
มีค่ะมี
อ๋อ เราเลือกตัวเลือกไซส์อะไรได้หมดเลย
ใช่ เราต้องดูแต่ละร้านก่อนนะ เพราะว่าแต่ละร้านน่ะมันจะมีไซส์จะบอกอยู่ว่าเราสามารถใส่ได้ไหมของแต่ละร้านใช่
อ่า เรามางานเกมนี่เรามาดูเกมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็แต่งมาขนาดนี้หนูว่าจะไปดูอุมามุสุเมะค่ะ
ก็คือเราชอบเกมนี้อยู่แล้ว
ใช่แล้ว
ก็เลยแบบมาแต่งเป็น Cosplay
ใช่ค่ะ
สร้างบรรยากาศ โอเค ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากวาร์ปให้หน่อยฮะ
ทางนี้หนูมีเป็นเพจ cosplayer ค่ะ ชื่อ Candy Kaori ค่ะ เป็น Candy แล้วก็ Kaori นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ